สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่าน วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณ วันนี้ผมจะขอทำนายดวงสำหรับท่านที่เกิดในราศีกุมนะเป็นการวิเคราะห์ดวงครับประจำเดือนมกราคม ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าท่านที่เกิดราศีกุมนะครับ เดือนนี้จะเป็นเดือนแห่ง การปลดล็อกศักยภาพชีวิตของท่านนะครับ แล้วก็เป็นเดือนแห่งการ เติมเต็มนะครับ เติมเต็มโอกาสแห่งความสำเร็จนะครับ ก็ขอสวัสดีชาวราศีกุมทุกท่านอีกครั้งนะครับผม ช่วงเวลาสำคัญของชีวิตของคุณเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าในเดือนมกราคมก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากๆนะครับ คุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงนะครับ และโอกาสที่คุณต้องไขว่คว้ามาให้ได้นะครับ ดาวพฤหัสบดีนะครับ และดาวเสาร์เนี่ยนะครับ จะส่งพลังให้คุณได้ก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคงนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนะครับ คุณก็ต้องรู้จักจัดการกับตัวเอง เพื่อรับมือกับความท้าทายนะครับ ที่กำลังเข้ามาถึงในเดือนมกราคมนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าดวงของคุณเนี่ยจะเปิดทางเป็นอย่างไรนะครับ จะโรยด้วยกลีบกุหลาบนะครับ หรือมีแนวทางอย่างไร ที่จะทำให้เราไขว่คว้าเอาความสำเร็จนั้นมาไว้ที่เราได้นะครับ แต่ก่อนจะพบกับคำทำนายดวงครับ ท่านไหนที่เข้ามาเจอผมวันนี้ครั้งแรก อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ของทางช่องไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่คุณจะไม่พลาดสำหรับการรับชมคำทำนายดวงใหม่ๆ รับพลังงานดีๆ รับสิ่งดีๆ จากทางผมแน่นอนนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามารับชมคำทำนายดวงกันดีกว่านะครับ ดวงด้านการงานครับ เดือนนี้ ท่านที่เกิดราศีกุมนะครับ จะรู้สึกถึงแรงผลักดันในเรื่องของการงานเนี่ยอย่างชัดเจน คุณอาจจะได้รับมอบหมายนะครับ โปรเจกต์สำคัญ หรือต้องแบกรับความรับผิดชอบเนี่ยที่มากขึ้นนะครับ แต่นั่นในมุมมองผม ผมก็มองว่ามันเป็นโอกาสทองนะครับ สำหรับการที่คุณจะได้แสดงความสามารถ แสดงศักยภาพออกมาให้เต็มที่นะครับ หากยิ่งคุณอยู่ในสายงานที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ การออกแบบหรือการวางแผนนะครับ เดือนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็ว่าได้นะครับ คุณจะสามารถสร้างผลงานที่เป็นที่ยอมรับและประทับใจในสายตาของผู้หลักผู้ใหญ่ได้ชัดเจนมากๆนะครับ ผมอยากให้คุณระวังไว้เพียงเรื่องของการคุยการสื่อสารนะครับ เพราะอาจจะเกิดความคลาดเคลื่อนกับทีมงานนะครับ กับเพื่อนร่วมงานได้นะครับ ส่วนดวงด้านการเงินนะครับ ดวงการเงินของชาวราศีกุมนะครับ ในเดือนนี้มีแนวโน้มที่ดีนะครับ รายได้ จากงานหลักและงานเสริมเนี่ยจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะถ้าคุณทำธุรกิจนะครับที่เกี่ยวข้องกับออนไลน์ หรือการขายสินค้าอยู่แล้วเนี่ยนะครับ ถือจะดีมากๆเลยนะครับ แต่ก็ต้องควรระวังนะครับ รายจ่ายเนี่ยต้องระวังไว้ให้ดีเลยนะครับ รายจ่ายที่เกี่ยวข้องกับการลงทุนนะครับ อันนี้หลีกเลี่ยงได้อยากให้หลีกเลี่ยงก่อน หรือจะเป็นรายจ่ายเกี่ยวกับการใช้เงินที่เกินความจำเป็นนะครับ อันนี้ผมก็ต้องจริงๆรายจ่ายที่ใช้เงินเกินความจำเป็น ผมว่าเราสามารถ control ได้นะครับ ลองไปปรับดูนะครับ เดือนนี้จริงๆคุณก็พอมีเกณฑ์โชคลาภนะครับ จากการเดินทางนะครับ หรือว่าการเสี่ยงโชคเล็กๆน้อยๆนะครับ หากคุณได้เดินทางไกลนะครับ คุณอาจจะได้รับโชคลาภจากการเดินทางไกล หรือว่าได้โชคลาภจากที่อยู่ไกลๆนะครับ ความรักนะครับ คนโสดเดือนนี้มีเสน่ห์นะครับ เขาเรียกว่า คุณจะมีออร่านะครับ คุณจะเปล่งประกายนะครับ คนจะสนใจคุณมากนะครับ คนที่เคยอยู่ใกล้ชิดคุณเนี่ยนะครับ จะเริ่มมองเห็นแบบความสวย ความหล่อ เห็นคุณค่า เห็นมุมมองในตัวคุณนะครับ แล้วก็อาจจะมีการพัฒนานะครับ ความสัมพันธ์เนี่ยไปมากขึ้นได้ แต่คุณก็ต้องใช้เวลากับตัวเองนะครับ เพื่อค้น เขาเรียกว่าเพื่อค้นหาว่าความสัมพันธ์นั้นน่ะมันตอบโจทย์ชีวิตคุณหรือเปล่านะครับ ความสัมพันธ์เนี่ยนะครับ มันใช่ความรักหรือเปล่า คุณต้องตอบตัวเองให้ได้นะครับ ว่าใช่หรือเปล่านะครับ ถ้าไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ อย่าพยายามหลอกตัวเอง อันนี้ผมฝากไว้นะครับ ถ้าใครที่กำลังรู้สึกว่าหลอกตัวเองอยู่ ห้ามหลอกตัวเองเป็นอันขาดนะครับ ส่วนคนที่มีคู่นะครับ ความสัมพันธ์ในช่วงนี้ต้องบอกว่าค่อนข้างลงตัวเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็ต้องใส่ใจในเรื่องของความเข้าใจนะครับและการสนับสนุนนะครับ ซึ่งกันและกัน อยากให้หลีกเลี่ยงนะครับ ในเรื่องของการพูดจา หรือการแสดงออกที่อาจทำให้อีกฝ่ายเนี่ยรู้สึกไม่มั่นใจนะครับ ผมบอกเลยว่าความรักจริงๆเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากนะครับ แค่ต้องการอีกคนหนึ่งที่เข้าใจ ที่ใส่ใจนะครับ ที่พร้อมจะดูแลเทคแคร์ พร้อมจะแบบเป็นที่ปรึกษาเคียงข้างคุณทุกช่วงจังหวะชีวิตแค่นั้นเองนะครับ ถ้าเขารู้สึกว่าคุณเนี่ย เขาเรียกว่าไม่จริงใจหรือรู้สึกว่าไม่มั่นใจในความรักของคุณเนี่ย ความรักมันก็ทำให้ห่างเหินได้นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ สุขภาพพรานามัยนะครับ ชาวราศีกุมเดือนนี้ก็ถือว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรใหญ่โตนะครับ แต่คุณก็ต้องควรระวังนะครับ ปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจนะครับ หรืออาการเหนื่อยล้าง่ายนะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะเป็นอาการเหนื่อยล้าเรื้อรังนะครับ การพักผ่อนที่เพียงพอนะครับจะดีสำหรับตัวท่านมากๆนะครับ แล้วก็การทำสมาธิ ผมบอกเลยว่าจะช่วยเพิ่มพลังชีวิต และการสร้างความสมดุลในตัวเองได้เป็นอย่างมากนะครับ หลายๆคนบอกว่าแค่นั่งสมาธิมันจะดีเหรอ ผมบอกเลยนะครับว่าคุณลองเสิร์ชหาข้อมูลหรือว่าศึกษาหาข้อมูลดูว่าการนั่งสมาธิเนี่ยนะครับจะช่วยท่านนะเรื่องอะไรบ้างเนี่ย ผมอาจจะไม่เล่าในตรงนี้นะครับ ถ้าผมเล่าไปทุกท่านอาจจะรู้สึกว่าผมก็เหมือนโฆษณาชวนเชื่อ จริงๆ จริงๆผมจะบอกว่า ถ้าเราไม่ลองปฏิบัติไม่ลองฝึกเองเนี่ยเราจะไม่รู้นะครับว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วเนี่ยประโยชน์ของมันคืออะไร ประโยชน์ของการฝึกคืออะไรนะครับ ถ้าคุณลองทำนะครับ คุณจะตอบได้เองว่าอ๋อ นี่เองคือข้อดีของการฝึกสมาธิ อ๋อ นี่เองทำไมถึงครูบาอาจารย์ คุณพ่อคุณแม่ถึงแนะนำบอกให้ฝึกสมาธิ ฝึกนั่งสมาธิอะไรต่างๆเนี่ยทำไมเขาถึงพูด คุณจะตอบได้เอง คุณลองไปฝึกดูนะครับ ส่วนเคล็ดลับเสริมดวงในเดือนนี้นะครับ ผมอยากให้คุณไหว้พระ ขอพรนะครับ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เกี่ยวข้องกับดวงดาว เช่นพระราหูนะครับ หรือเทพเจ้าแห่งความสำเร็จนะครับ เช่นพระพิฆเนศ รวมถึงการทำบุญนะครับ เกี่ยวกับน้ำดื่ม น้ำสะอาดนะครับ หรือการบริจาคสิ่งของต่างๆเนี่ยให้กับผู้ยากไร้นะครับ จะช่วยเปิดทางให้ชีวิตคุณราบรื่นได้ดีขึ้นมากๆนะครับ แต่อย่างที่ผมย้ำมาทุกคลิปนะครับว่าการที่เราจะขอพรหรือทำบุญสถานที่ต่างๆเนี่ยนะครับ ผมอยากให้คุณย้อนกลับไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ บิดามารดาครูบาอาจารย์นะครับ ว่าท่านได้ดูแลคุณพ่อคุณแม่ดีแล้วหรือยังนะครับ ท่านกินอิ่มนอนหลับมีความสุข happy ending แล้วหรือยังนะครับ ถ้ายังก็ย้อนกลับไปดูแลท่านก่อนนะครับ ให้ท่านมีความสุข เสร็จแล้วเดือนมกราคมเป็นเดือนแรกของปีนะครับ เริ่มต้นการขอพรนะครับ จากคุณพ่อคุณแม่จากพระในบ้านดีที่สุดนะครับ ให้ท่านอวยพรนะครับ ประสบความสำเร็จร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์อะไรก็ว่ากันไปนะครับ พูดแต่เรื่องดีๆนะครับ จากนั้นนะครับ ท่านมีเงินเหลือกินเหลือใช้นะครับ ท่านก็แบ่งปันนะครับ ทำบุญตามที่ผมแนะนำเมื่อสักครู่ หรือทำบุญตามที่ท่านศรัทธาหรือว่าเคารพนับถือนะครับ ขอพรตามสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่ผมแนะนำนะครับ แค่นี้นะครับ เรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ พลังงานต่างๆเนี่ยจะตามปกปักรักษา จะตามหนุนดวงให้คุณดวงดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ส่วนเรื่องราวที่ผมอยากจะเตือนคุณนะครับ ผม ฝากเรื่องเดียวเลยนะครับ ว่าอย่าตัดสินใจในเรื่องสำคัญที่เร่งรีบจนเกินไปนะครับ อะไรที่มันเร่งรีบนะครับ มันอาจจะทำให้คุณตัดสินใจผิดพลาดได้ในเดือนนี้นะครับ อยากให้หลีกเลี่ยงนะครับ การเริ่มต้นสิ่งใหม่ที่ยังไม่ได้วางแผนให้ชัดเจนนะครับ อะไรที่แบบอย่างเช่นแบบอยากจะหางานอยากจะเปลี่ยนงานแต่ยังไม่ได้วางแผนจู่ๆออกไปเลยนะครับ อยากจะทำนู่นทำนี่ทำนั่น แต่ยังไม่วางแผนจู่ๆไปทำเลย หลีกเลี่ยงได้ หลีกเลี่ยงก่อนนะครับ ทำอะไรต้องมีแผนในเดือนมกราคมนี้นะครับ โดยภาพรวมเลยผมขอสรุปเลยนะครับ ว่าชาวราศีกุมภ์ เดือนมกราคม สองห้าหกแปด นี้ คือช่วงเวลาของการเปลี่ยนแปลงนะครับ และการเติบโตในทุกๆด้านนะครับ อย่าลืมใช้โอกาสนี้ในการพัฒนาตัวเอง และแสดงศักยภาพออกมาให้อย่างเต็มที่ และความสำเร็จนะครับ ที่รอคุณอยู่ ที่รอคอยคุณมานาน จะมาถึงคุณในไม่ช้าแน่นอนนะครับ และสุดท้ายนี้ครับ ผมขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับ ที่ทุกคนทุกท่านเคารพนับถือ อำนวยอวยชัยครับ อวยพรให้คุณประสบความสำเร็จ ร่ำรวยเป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านภายใน สาม วัน เจ็ด วัน ที่สำคัญผมขอให้คุณและครอบครัวครับ มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ อย่าเจ็บอย่าจน ขอบพระคุณทุกคนทุกท่านที่รับชมรับฟังสวัสดีครับ